ทุกวันนี้หนูจะไม่ทะเลาะใครแล้วเพราะหนูจะเพราะหนูทะเลาะกับ หนูเถียงกับพี่ฝ้ายทุกวัน และน้องโกคนนี้ก็เป็นคนห้ามศึก ทุกวันนี้หนูจะไม่ทะเลาะใครแล้วเพราะหนูจะเพราะหนูทะเลาะกับหนูเถียงกับพี่ฝ้ายทุกวัน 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 และน้องโกคนนี้ ก็เป็นคนห้ามเซิร์